เน่ๆทุกคนกำลังตามหาร้านเติมเกมที่ถูกปลอดภัยและบริการดีเยี่ยมอยู่ใช่ไหม งั้นต้องที่นี่เลย CookieLand Shop ทางร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายปลอดภัยหายห่วงไร้ refund เติมสนุกไม่สะดุดต้องที่ CookieLand Shop
เอลสวัสดีเพื่อนชาวกีฬาเบ็ดคนเนาะวันนี้นะครับก็การรีวิวคุกกี้ special อีกตัวหนึ่งที่ผมก็ค่อนข้างติดค้างมานานนะผมก็คือน้องอ่ะมาค่อนข้างนานแล้วแหละนะผมกับคุกกี้รสช็อกโกครีมเนยเนาะโอเคก็สำหรับวันนี้เนี่ยนอกจากจะมารีวิวคุกกี้แล้วเนี่ยผมจะมาพูดถึงวิธีการหาเหรียญด้วยนะผมใน patch ใหม่เนาะเพราะว่าอย่างที่ทุกคนทราบกันว่าใน patch ใหม่เนี่ยมันมีการปรับเปลี่ยนวิธีการหาเหรียญไปในระดับหนึ่งเหมือนกัน ก็จะมาพูดถึงเรื่องวิธีการหาเหรียญกันอีกครั้งหนึ่งนะผมเพื่อให้เข้ากับการรีวิวคุกกี้ตัวนี้ด้วยเนาะโอเคงั้นก่อนอื่นเดี๋ยวเรามารีวิวความสามารถของคุกกี้รสช็อกโก้ครีมเนยกับสัตว์เลี้ยงของน้องกันนะผมความสามารถได้ของช็อกโก้ครีมเนยเนาะก็คือน้องเนี่ยจะทำการเปลี่ยนเหรียญปกติทั้งหมดนะผมให้กลายเป็นเหรียญครีมเนยเนาะโดยเหรียญครีมเนยเนี่ยมันจะทำการเพิ่มมูลค่าของเหรียญขึ้นมานะผมก็อันนี้เป็น base ของความสามารถคุกกี้นะก็คือเหรียญเงินเนี่ยจะบวกขึ้นมาอีกห้าเหรียญนะผมเหรียญทองบวกห้าสิบเหรียญเงินยักษ์บวกหนึ่งร้อยแล้วก็เหรียญทองยักษ์เนี่ยจะเพิ่มอีกห้าร้อยนะผมอย่างที่บอกว่าเหรียญที่จะเปลี่ยนเป็นเหรียญครีมเนยเนี่ยจะเป็นเหรียญปกติเท่านั้นนะผมถ้าเป็นเหรียญจากความสามารถของสมบัติบางชนิดที่เป็นดอกไม้เงินหรือเป็นความสามารถของกระปุกเหรียญอะไรพวกนี้จะไม่นับว่าเป็นเหรียญปกติก็จะเปลี่ยนเป็นเหรียญครีมเนยไม่ได้นะผมแต่ถ้าเป็นความสามารถในการเสกเหรียญทองของผู้เหรียญเนี่ยอันนี้สามารถเปลี่ยนได้นะเพราะว่าพลุเหรียญทองเนี่ยมันเสกเป็นเหรียญทองปกตินั่นเองนะผมซึ่งอย่างที่บอกไปว่าจำนวนเหรียญที่มันบวกขึ้นมาก็คือบวกมาดื้อๆเลยก็คือเป็น base เหรียญบวกกับที่บวกความสามารถขึ้นมาอีกสมมติว่าเหรียญทองเนี่ยเราเก็บได้สิบเหรียญปกติถูกไหมถ้ามีความสามารถของคุกกี้เข้าไปอีกก็จะบวกเป็นห้าสิบก็จะบวกกันทั้งหมดก็จะกลายเป็นเก็บเหรียญทองเหรียญหนึ่งเนี่ยได้หกสิบเหรียญเลยนะครับผมความสามารถอย่างที่สองนะครับก็จะเป็นความสามารถที่อ้างอิงมาจากภาคเก่านะครับผมนั่นก็คือให้โบนัสเหรียญนะครับผมตอนจบเกมเนาะโดยจะให้สูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในเลเวลสิบห้าเลยนะครับผมให้ค่อนข้างสูงมากเลยนะอันนี้ยังไม่รวมกับเรื่องของโบนัสจากกำลังใจแล้วก็พวกอย่างอื่นอีกนะผมรวมถึงโบนัสจาก costume ของคุกกี้ตัวอื่นอะไรเงี้ยมันก็สามารถบวกทบกันไปได้อีกก็สำหรับกำลังใจเนี่ยมันจะมีเรื่องของการบวกโบนัสเหรียญด้วยเนาะก็สำหรับของตัวช็อกโก้ครีมเนยเนี่ยถ้ากำลังใจตันเนี่ยบวกโบนัสเหรียญอีก หกเปอร์เซ็นต์ เลยนะผมเท่ากับว่าคุกกี้ตัวเนี้ยจะบวกโบนัสเหรียญได้สูงสุดที่ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะผมแค่ใช้คุกกี้ตัวนี้ตัวเดียวนะเท่ากับว่าถ้าเราเก็บเหรียญได้เยอะเนี่ยตอนจบเกมเหรียญจะเด้งขึ้นมาเยอะมากนะผมโอเคก็ถือว่าเป็นคุกกี้ที่เป็นสายเก็บเหรียญโดยตรงนะผมความสามารถก็ไม่ได้มีอะไรเกี่ยวกับการทำแต้มเลยเพราะว่าความสามารถก็คือการบวกมูลค่าเหรียญกับการที่มีโบนัสเหรียญตอนจบเกมนั่นเองนะครับแล้วมาต่อกันที่สัตว์เลี้ยงกันกับสัตว์เลี้ยงน้องยูนิคอร์นน้อยสัตว์เลี้ยงคู่หูของช็อกโก้ครีมเนยนะครับผม สำหรับสัตว์เลี้ยงตัวนี้เนี่ยความสามารถนะผมจะทำการผลิตไอเทมปาร์ตี้ก้อนเหรียญดาวทุก สิบห้าจุดห้า วิเนาะเมื่อเก็บปุ๊บเนี่ยจะทำให้ได้รับจำนวนเหรียญดาวอยู่ที่ หนึ่งร้อย เหรียญนะผมก็ผมไปคำนวณมาแล้วเหรียญดาวหนึ่งเหรียญเนี่ยเท่ากับ สี่สิบ เหรียญนะผมเท่ากับว่า หนึ่งร้อย อันเนี่ยก็จะเก็บทีนึงก็จะได้ประมาณอยู่ที่ สี่พัน เหรียญเนาะต่อความสามารถของสัตว์เลี้ยงนะผมซึ่งเหรียญดาวอันเนี้ยมันเป็นเหรียญพิเศษนะก็คือความสามารถของคุกกี้อ่ะไม่สามารถบวกมูลค่าเพิ่มได้นะผมโดยเมื่อเล่นคู่กันเนี่ยมันจะทำการ combo โบนัสกันก็คือเพิ่มจำนวนเหรียญของครีมเนยที่เก็บได้นะผมก็คือมูลค่าของเหรียญครีมเนยเนี่ยก็จะเพิ่มมากขึ้นจากความสามารถ base ขึ้นมาเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันใน gameplay กันเลยดีกว่า โอเคเรามาเริ่มกันเลยนะผมโดยคุกกี้ช็อกโก้ครีมเนยเนี่ยความสามารถของมันก็อย่างที่บอกนะผมมันจะทำการเปลี่ยนเหรียญปกติในด่านเนาะให้กลายเป็นเหรียญครีมเนยนะผมในเหรียญปกติในที่นี้ก็หมายถึงพวกเหรียญทองเหรียญเงินเหรียญยักษ์ต่างๆนะผมก็คือเป็นเหรียญปกติทั้งหมดอะน้องจะเปลี่ยนได้หมดเลยแต่ว่าถ้าเป็นเหรียญที่มาจากความสามารถเฉพาะทางเช่นดอกไม้เหรียญหรือความสามารถของเพชรมันเองเนี่ยอันนี้จะเปลี่ยนไม่ได้นะผมเพราะอย่างที่บอกไปว่ามูลค่าเนี่ยก็จะเพิ่มมากขึ้นเนาะก็ในการเก็บเหรียญแต่ละเหรียญเนี่ยก็จะได้มูลค่าเพิ่มเพิ่มมากขึ้นก็จะเก็บเหรียญได้มากขึ้นนั่นเองนะผมโอเคความสามารถคุกกี้ก็มีประมาณนี้ที่เป็นความสามารถในเกมนะผมส่วนความสามารถอย่างที่สองอันนี้จะไปทำงานหลังจบเกมนั่นก็คือการบวกโบนัสเหรียญอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าโบนัสเหรียญเนี่ยหลังจบเกมนี้เราจะได้เหรียญเยอะขึ้นแค่ไหนนะผมโอเคสำหรับสัตว์เลี้ยงนะผมก็คือทุก สิบห้าจุดห้า วิเนาะน้องจะทำการผลิตไอเทมปาร์ตี้เหรียญดาวนะผมปาร์ตี้ก้อนเหรียญดาวเนี่ยเมื่อเก็บปุ๊บก็จะแตกระเบิดออกออกมาเป็นเยลลี่เหรียญนะผมซึ่งเยลลี่เหรียญดาวอันนี้อย่างที่บอกไปว่าความสามารถของคุกกี้ไม่สามารถที่จะเพิ่มมูลค่าของมันได้นะผมโดยหนึ่งเหรียญของความสามารถเหรียญจากสัตว์เลี้ยงเนี่ยจะอยู่ที่ สี่สิบ เหรียญนะผมมันผลิตออกมาร้อยชิ้นก็เท่ากับว่าการเก็บความสามารถของสัตว์เลี้ยงครั้งหนึ่งเนี่ยเหรียญก็จะเพิ่มขึ้นมาที่ สี่พัน เหรียญนะผมอ่ะเพิ่มขึ้นมา สี่พัน เหรียญเนาะโอเคสำหรับคุกกี้เนี่ยที่ผมลองเล่นมาหลักๆเลยนะผมคือคุกกี้ตัวเนี้ยมันเหมาะที่จะเอาไปเล่นผลัดสองสำหรับเซตเก็บเหรียญปกติมากกว่าเพราะว่าความสามารถหลักของมันเนี่ยคือการเพิ่มโบนัสเปอร์เซ็นต์เหรียญนะผมไอความสามารถบวกมูลค่าเหรียญเนี่ยถามว่ามันมีผลเยอะไหมถ้าที่ผมลองเล่นมาเนี่ยถ้าเทียบกับคุกกี้สายเสกเหรียญโดยตรงเช่นชีสเค้กหรือตัวของมิ้นท์ช็อกโก้พวกนี้จะสู้ไม่ได้นะผมแต่ว่าถ้าเอาไปเล่นเป็นผลัดสองให้กับเซตพวกนั้นนะมันจะ boost มูลค่าเหรียญเพิ่มขึ้นมาได้มันก็เลยเป็นคุกกี้ที่ผมมองว่า ถ้าใครเคยเล่นภาคไลน์ก็จะอารมณ์เดียวกันคือเหมาะเอามาเล่นเป็นผลัดสองในฐานะตัวเก็บเหรียญนะผมแต่ด้วยความที่ผมจะมารีวิวผมก็เลยจะมาเล่นเป็นผลัดหนึ่งให้ดูก็เดี๋ยวจะมีแบบที่ใช้มินช็อกโก้ด้วยแต่ว่าจะไม่ได้เล่นให้ดูนะแต่เดี๋ยวจะมีสรุปผลให้ดูว่าถ้าใช้มินช็อกโก้เนี่ยจะประมาณไหนนะผมอ๋อแล้วก็อันหนึ่งคลิปที่ผมอัดอยู่เนี่ยมันมีเรื่องของโบนัสเหรียญเพิ่มเข้ามาอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะผมก็คือผมอัดวันพุธเนาะมันก็จะมีโบนัสเหรียญอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่บอกนะผมซึ่งการจบเกมเนี่ยก็จะได้เหรียญที่ค่อนข้างแบบชัดเจนเนาะอ่ะก็จบที่ หนึ่งแสน นิดๆนะผม หนึ่งแสนสองพัน เนาะสำหรับผลัดแรกนะผม ก็อย่างที่บอกไปว่าผู้เหรียญเนี่ยมันก็จะเพิ่มมูลค่าได้จากความสามารถของคุกกี้นะผมอย่างที่สังเกตเห็นว่าผู้เหรียญพอลงมาเป็นมินช็อกโก้แล้วเนี่ยมันก็จะกลับมาเป็นเหรียญทองปกตินะผมก็คือเหรียญครีมเนยเนี่ยมันเป็นความสามารถเฉพาะตัวของคุกกี้นั่นเองนะผมโอเคสำหรับความสามารถของคุกกี้ก็มีประมาณนี้นะผมคือความสามารถโดยรวมคือไม่มีอะไรเลยมันเป็นคุกกี้ที่ไม่มีความสามารถก็ว่าได้มันไม่มีอะไรในการช่วยเหลือเลยนะผมเพราะว่าสิ่งที่มันทำได้หลักๆมีแค่การเปลี่ยนจำนวนมูลค่าเหรียญแล้วก็การบวกโบนัสเหรียญในช่วงจบเกมนี่คือความสามารถของมันนะผมดังนั้นมันก็เลยเป็นตัวที่ก็เหมือนกับมินช็อกโก้ก็คือเป็นตัววิ่งสดอ่ะผมพลาด ไปนะผมโอเคก็หักไป สี่พัน เนาะเมื่อกี้พลาดไปนะผมมัวแต่พูดมาก <laughs> อ่ะมาเรามาต่อกันนะผมโอเคก็มินช็อกโก้เนี่ยที่ผมเลือกมาเป็นผลัดสองเพราะผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวที่เก็บเหรียญได้เยอะที่สุดในเกมแล้วก็เลยหยิบมาใช้นะผมโอเคก็ถ้าเล่นเป็นมินช็อกโก้ผลัดแรกอย่างที่บอกมันจะได้เหรียญเยอะกว่านะแต่อันนี้คือผมมา test ให้ดูว่ามินไอตัวลุงครีมเนยเนี่ยถ้าเล่นเป็นผลัดแรกมันจะได้เหรียญประมาณไหนนะผม โอเคก็จบที่ประมาณนี้นะผมเหรียญสดเนี่ยอยู่ที่ประมาณแสนเก้าเนาะอันนี้บวกโบนัสเหรียญมานะผมก็บวกเป็นอีก หนึ่งร้อยหกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่าเหรียญจบเกมเนี่ยอยู่ที่ ห้าแสนสองพัน นะผมเห็นไหมเหรียญค่อนข้างเยอะมากก็ที่มัน หนึ่งร้อยหกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามีโบนัสจากตัวผมด้วยอ่ะส่วนหนึ่งนะผมแล้วก็มีโบนัสจากตัวของยี่ครีมเนย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โบนัสเหรียญจาก Burning Day อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะผมแล้วก็มีเรื่องของกำลังใจคุกกี้รวมทบกันไปกันมาเนี่ยมันก็เลยบวกเป็น หนึ่งร้อยหกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนาะก็ได้เหรียญจบเกมมาที่ ห้าแสน เลยนะผมค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะผมก็เดี๋ยวผมจะขึ้นสรุปผลของการเล่นแบบใช้มินช็อกโก้ผลัดแรกขึ้นให้ดูด้วยนะผมว่าผมไปทดสอบมามินช็อกโก้ผลัดแรกเนี่ยมันจะได้อยู่ที่ประมาณ หกแสน กว่าอันนี้ในกรณีที่มี Burning Day นะแต่ถ้าไม่มี Burning Day เนี่ยผมไปลองมาละมันจะได้เหรียญอยู่ที่ประมาณ ห้าแสนห้าหมื่น ห้าแสนหกหมื่น ประมาณนั้นถ้าเก็บดีๆอาจจะขึ้น หกแสน ได้นะผมแต่โดยรวมก็จะอยู่แถวๆประมาณเนี้ย ห้าแสน กว่าๆเนาะ ส่วนถ้าเป็นครีมเนยผลัดแรกเนี่ยก็จะตกอยู่ที่ประมาณ สามแสน สี่แสน ประมาณนั้นนะผมที่มันขึ้นเยอะมาขนาดนี้เพราะว่ามันมีโบนัสเหรียญ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่บอกเนาะโอเคผมจะมาพูดเรื่องของวิธีการหาเหรียญกันต่อนะผมสำหรับการวิ่งเก็บเหรียญเนี่ยในปัจจุบันนะก็คือเราจะมาทำการวิ่งเก็บเหรียญกันในโหมดสนามแข่งนะผมก็คือโหมดอื่นอะถามว่ามันเก็บได้ไหมมันเก็บได้แต่เดี๋ยวค่อยจะว่ากันอีกทีนะผมแต่โหมดที่เก็บได้มากที่สุดจะเป็นโหมดสนามแข่งเพราะว่าเราสามารถวิ่งได้ตลอดนะผมก็เซตที่ผมจะแนะนำให้เล่นที่สุดก็จะเป็นเซตนี้นะก็คือเอาครีมเนยเนี่ยกับมินช็อกโก้สลับกันนะผมก็คือให้เป็นมินช็อกโก้ผลัดแรกแล้วก็ครีมเนยผลัดสอง หรือจะใช้เป็นชีสเค้กผลัดสองก็ได้ในกรณีที่เราไม่มีครีมเนยนะผมสมบัติที่ใช้เนี่ยผมก็จะแนะนำเป็นเซตนี้นะผมหรือถ้าเป็นด่านที่วิ่งไกลหน่อยก็เปลี่ยนกระปุกหรือปะการังออกใส่เครื่องยนต์แทนก็เซตเก็บเหรียญจะมีประมาณนี้นะผมอันนี้น่าจะเป็นเซตที่เก็บได้มากที่สุดใน meta นี้ละก็โดยรวมเนี่ยเฉลี่ยนะผมแล้วแต่ด่านนะถ้าเป็นด่านที่ไม่ต้องใส่เครื่องยนต์เนี่ยเหรียญจะได้อยู่ที่ประมาณแบบ หกแสน ห้าแสนประมาณนั้นนะผมแต่ถ้าเป็นด่านใหม่อย่างด่านตัวของลานแคมปิ้งหนามแหลมที่มันสามารถไปถึงขวดเลือดได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งเครื่องยนต์เนี่ยอันเนี้ยจะได้อยู่ที่ หกแสน บวกๆเลยนะผมส่วนถ้าเป็นด่านอื่นก็พอเก็บได้แต่ว่าในการเก็บเหรียญในการเล่นชิงถ้วยเนี่ยผมจะแนะนำก็คืออย่างที่บอกให้เล่นด่านที่วิ่งสั้นเข้าไว้จะได้ทำให้คุกกี้เนี่ยไปเก็บขวดเลือดถึงได้ง่ายๆนะผมเพราะว่ายิ่งวิ่งใกล้ก็ยิ่งได้เหรียญเยอะอย่างนี้เห็นว่ามินช็อกโก้เซตในปัจจุบันเนี่ยเล่นในด่านป่าน้ำแหลมเนี่ยทำเหรียญได้เกิน หกแสน บวกๆเลยถ้ามีโบนัสต่อให้ไม่มีโบนัสก็ได้เกิน ห้าแสน อีกอย่างหนึ่งที่เอาไว้เก็บเหรียญได้ค่อนข้างดีเหมือนกันก็คือจะเป็นตัวของ Breakout นะผมสำหรับใน Breakout เนี่ยผมไปทดสอบมาละครีมเนยเนี่ยใน Breakout ผมลองเอาไปเล่นผลัดแรกดูปรากฏว่ามันเก็บเหรียญอยู่ที่ ห้าแสน ต่อรอบนะผมซึ่งค่อนข้างสูงเลยทีเดียวก็สำหรับในการเก็บเหรียญเบรกเนี่ยมันจะมีข้อจำกัดอยู่นิดนึงก็คือเราสามารถเก็บได้แค่วันละ หกแสน เหรียญนะผมเนี่ยเดี๋ยวผมติ๊กให้ดูเนี่ยเราสามารถเก็บได้แค่วันละ หกแสน เหรียญต่อ episode นะผมตัวของสนามประลองมังกรเนี่ยเราก็ได้อีก หกแสนนะผมเนี่ยมันมันจะแยกเบรกกันนะดังนั้นเราสามารถมาเก็บที่ Breakout ได้นะผมถ้ากับว่าถ้าเราเล่นทั้งสองเบรกเนี่ยข้อจำกัดสูงสุดเราจะได้อยู่ที่ล้านสองต่อวันโอเคก็สำหรับในการวิ่งเนี่ยหลักๆก็จะเด่นๆอยู่สองโหมดก็คือสนามแข่งกับ Breakout นะผมแต่จริงๆจะมีอีกอันนึงที่เอาไว้เก็บได้เหมือนกันนั่นก็คือโหมดเนื้อเรื่องเนาะในโหมดเนื้อเรื่องเนี่ยหลักๆเราจะเก็บในจากการวิ่งรอบแรกนะผมก็คือในด่านการผจญภัยของคุกกี้ผู้กล้าหาญเนี่ยถ้าเราเคลียร์สำเร็จนะผมเราจะได้เหรียญมาค่อนข้างเยอะเลยก็เหรียญเนี่ยบางด่านมันก็ให้เป็นแสนหนึ่งบ้างบางด่านก็ห้าหกแสนก็มีนะผมแถมมันมีเศษคุกกี้ให้ด้วยซึ่งเศษคุกกี้เนี่ยถ้าเกิดเรา level max อยู่แล้วเราก็จะเอาไปเปลี่ยนเป็นเหรียญได้อีกนะผมดังนั้นมันก็จะได้เหรียญจากตรงจุดนี้เยอะเนาะและนอกจากการที่มาเก็บโดยการวิ่งเคลียร์แล้วเนี่ยจะมีเรื่องของการวิ่งด่วนด้วยนะผมโดยเราสามารถวิ่งด่วนได้เนาะก็วิ่งด่วนเนี่ยมันจะมีรางวัลเป็นเหรียญกล่องเหรียญอันนี้นะผมซึ่งเหรียญที่ได้จากกล่องอันเนี้ยที่วิ่งรายวันก็ค่อนข้างเยอะนะผมเราสามารถวิ่งด่วนได้โดยการใช้ปุ่มวิ่งด่วนนะผมโดยกล่องรางวัลเนี่ยเหรียญเราจะได้แค่ห้าครั้งต่อวันนะผมอันนี้ผมวิ่งไปแล้วนะเท่ากับว่าวันหนึ่งเนี่ยจากโหมดเนื้อเรื่องวิ่งด่วนทุกวันเนี่ยอย่างต่ำก็ได้ประมาณแบบเกือบล้านแล้วนะผมอันนี้ก็คือหลักๆเนาะสำหรับวิธีการวิ่งนะผมถ้าสนามแข่งเนี่ยยิ่งมี Burning Day ด้วยนะผมคิดสภาพง่ายๆก็คือ Burning Day เนี่ยได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในวันพุธกับวันเสาร์ถูกไหมถ้าถ้าสมมติว่าวิ่งในวันเนี้ยได้ตาละประมาณ ห้าแสน อ่ะผมตีไปตาละ ห้าแสน วิ่งสิบรอบก็ได้ห้าล้านละหลังจากที่เราพูดถึงการวิ่งหาไปแล้วเรามาพูดกันถึงวิธีการหาในส่วนอื่นกันบ้างนะผมซึ่งไอ้ตรงนี้ผมก็เคยอธิบายไปใน Cookie Tips เกี่ยวกับวิธีการหาเหรียญแล้วนะแต่ว่าเพื่อให้ครบถ้วนก็จะมาพูดในคลิปนี้ด้วยเลยละกันนะผมอย่างแรกเลยเราจะได้จากการที่ไปผสมในห้องผสมเวทมนต์นะผมห้องผสมเวทมนต์เนี่ยเราสามารถผสมได้โดยจะมีสามล้านเหรียญหนึ่งล้านเหรียญ สามแสนเหรียญแล้วก็ ห้าหมื่น เหรียญนะผมสำหรับสามล้านเหรียญเนี่ยเราจะผสมได้ทุกสี่วันเนาะก็จะใช้ส่วนผสมเป็นตัวส่วนผสมเหรียญอันนี้นะผมแล้วก็จะเป็นตัวของ ตัวผลึกทองเนาะตัวอันเนี้ยผมถ้าเกิดมองว่าไม่ได้ขาดแคลนเหรียญจริงๆไม่ต้องมาผสมก็ได้เพราะว่าผลึกพวกนี้เอาไปทำอย่างอื่นมีประโยชน์กว่านะผมส่วนล้านเหรียญเป็นต้นไปเนี่ยล้านเหรียญ สามแสนห้าหมื่น เนี่ยอันเนี้ยจะไม่จำกัดการผสมแต่ว่ามันจะใช้ผลึกเงินแทนลงมาก็ถูกกว่าแต่ก็ไม่แนะนำเหมือนกันถ้าในกรณีที่เหรียญไม่ขาดจริงๆก็ไม่ต้องมาผสมเพราะว่าพวกผลึกเนี่ยเราจะเก็บไว้ใช้ตี candy จะดีกว่านะผมมินิต่อมาก็คือได้รับจากรางวัลจากกิจกรรมต่างๆนะผมก็ในกิจกรรมเนี่ยมันจะมีพวกเหรียญอะไรแบบนี้ให้เนาะก็อย่างกิจนี้ก็ให้แสนเหรียญอย่างกิจนี้ก็ให้อยู่ที่ สองแสนนะผมก็ได้มาสะสมนิดๆหน่อยๆเล็กๆน้อยๆเนาะหรือได้จากพวกรางวัลจากการเปิดหีบในกิจกรรมอะไรเงี้ยอย่างอันนี้ก็ได้แสนเหรียญถูกไหมก็ถ้าเปิดสิบครั้งก็ได้ล้านเหรียญแล้วนะผมก็ถือว่าได้มาเสริมเอาเนาะก็ในหีบทองเนี่ยจะมีเรื่องของการเปิดแล้วได้เหรียญด้วยนะผมก็เหรียญเนี่ยถ้านับจากตัวหีบเพียวๆจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่น ถึง สามแสน สำหรับในการเปิดหีบทองเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราเปิดได้วันละห้าหีบมีโอกาสที่ได้อย่างต่ำตั้งแต่ ห้าหมื่น ไปจนถึงล้านห้าได้เลยนะในการเปิดหีบทองเนาะอันนี้ยังไม่รวมกับเศษคุกกี้อีกนะถ้าสมมติว่าเศษคุกกี้เราตันหมดแล้วคุกกี้ epic คุกกี้ rare คุกกี้ common เราตันละเราเปิดมาก็จะได้เป็นตัวเงินแทนมาอีกนะผมเท่ากับเปิดหีบทองวันหนึ่งเนี่ยอย่างต่ำก็ได้อย่างต่ำๆเลยนะก็หลักล้านแล้วนะผมดังนั้นผมถึงได้แนะนำว่าให้มาเปิดหีบทองตลอดแม้จะตันแล้วก็ตามเพราะว่าหีบทองเนี่ยก็ได้เหรียญเยอะเหมือนกันนะผมส่วนต่อมาเราก็สามารถไปแลกได้ที่ร้านค้าอัญมณีเนาะก็สำหรับในการแลกร้านค้าอัญมณีเนี่ยสัปดาห์หนึ่งเราจะแลกได้ที่สองล้านห้านะผมโดยใช้ห้าร้อยดาวทองเนาะหรือจะเปิดจากหีบตรงนี้ก็ได้ถ้าเกิดคุกกี้เราตันแล้วเปิดมาเนี่ยมันก็จะได้เป็นเศษมาซึ่งเศษเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนเป็นเหรียญให้เหมือนกันนะผม โอเคส่วนต่อมาก็จะเป็นกระปุกหมีกระปุกหมีเนี่ยมันมีโอกาสที่จะมีกระปุกที่เป็นกระปุกเหรียญนะผมก็มีโอกาสที่จะได้เหรียญจากตรงจุดนี้เนาะรวมถึงรางวัลจากการ up level รางวัลจากการทำ quest level ต่างๆก็มีโอกาสได้เหรียญเหมือนกันต่อมาก็จะเป็นตัวของรางวัล login แล้วก็รางวัลโฆษณาต่างๆนะผมก็โฆษณาเนี่ยเราสามารถรับได้ก็จะมีโอกาสที่เพื่อนจะส่งเหรียญมาหรือว่าพวกรางวัลดูโฆษณาอะไรเงี้ยอ่ะอย่างถ้าเข้าไปในร้านค้ามันก็จะมีอย่างเงี้ยก็ได้ ห้าหมื่น เหรียญฟรีต่อวันนะผมหรืออีกวิธีนึงก็คือการเติมแต่วิธีเนี้ยจะไม่แนะนำที่สุดไม่แนะนำยิ่งกว่าการผสมเวทมนต์อีกเหรียญเนี่ยผมแนะนำว่าถ้าจะหาวิธีที่ดีที่สุดก็คือการวิ่งเก็บนั่นเองนะผมโอเคสำหรับวิธีการหาเหรียญก็จะมีประมาณนี้นะผมเออหลักๆไม่ได้ต่างอะไรจากเดิมมากสิ่งที่จะเปลี่ยนไปจริงๆคือเรื่องของการที่วิ่งเก็บเหรียญเนี่ยเราจะไม่ได้วิ่งกันเก็บใน land เจ็ดแล้วเพราะว่า land เจ็ดมันไม่อยู่แล้วนั่นเองการวิ่งเก็บเนี่ยเราเปลี่ยนมาเก็บกันใน Master Land หรือการเล่นในสนามแข่งแทนนะผมซึ่งแน่นอนสนามแข่งเนี่ยมันเปลี่ยนด่านกันไปเรื่อยๆทุกเดือนเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนด่านกันอยู่แล้วดังนั้นด่านในการเก็บเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆตาม meta นะผมสำหรับการรีวิวคุกกี้ช็อกโกครีมเนยแล้วก็พูดถึงวิธีการหาเหรียญใน meta นี้ก็จะมีประมาณนี้นะผมอย่างที่ผมบอกว่าวิธีการหาเหรียญไม่ค่อยต่างจากเดิมมากเราแค่เปลี่ยนมาวิ่งกันใน Master Land แทนแต่แค่เหรียญที่เราได้จากการวิ่งใน Master Land ก็จะ drop ลงจากที่เมื่อก่อนเนี่ยเราวิ่งใน Land เจ็ดอาจจะได้สักประมาณแบบล้านเหรียญต่อรอบอะไรเงี้ยเวลามีโบนัสแต่ตอนเนี้ยพอมาวิ่งในนี้ก็จะตกอยู่ที่ประมาณแบบ หกแสน เจ็ดแสน ประมาณนี้ไม่เกินนี้นะผม ซึ่งมันก็ค่อนข้าง drop ลงไประดับหนึ่งเหมือนกัน แต่อย่างน้อยก็ถือว่าเป็นวิธีการหาที่ก็มั่นคงอยู่นะผมก็ถ้าใครมีอะไรสงสัยก็สามารถ comment สอบถามไว้ได้นะผมเดี๋ยวผมจะไปตอบ comment ให้เนาะประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้เนาะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันนะบ๊ายบาย